กินอาหารไม่ดูแลหัวใจไม่ดูแลหลอดเลือดเลย ถ้าไม่ใจแข็งไม่กินของทอดน่าเก่งมากเลยนะ เฮ้ยตกใจนิดนึงหมอก็ยังบอกเออมันมันแค่เริ่มต้นเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเรายังกลับตัวกลับใจทัน ก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีแต่ว่าไขมันที่ดูดตอนนี้มันจะเป็นไขมันที่อยู่ระดับระดับบนๆไม่ได้เกี่ยวกับไขมันช่องท้องได้มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการวิเคราะห์ที่ดีขึ้นแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอได้ข่าวว่ามีเครื่องมือใหม่ที่จะช่วยช่วยวิเคราะห์ก่อนว่าเราสมควรจะดูดไหมอะไรอย่างนี้ด้วยเพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะเพราะบางทีมันมันดูดได้เฉพาะไขมันชั้นชั้นบนๆแต่ส่วนช่องท้องมันยังดูดไม่ได้ก็จะได้ประกอบการตัดสินใจ ได้ดีขึ้น